ผมกำลังคิดอยู่กับเจมว่าจะ report ศพดีหรือไม่ น้องอัดก็เข้ามา
No, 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 no.
แล้วน้องอัดก็ปาดน้องเจมตายต่อหน้าพี่ลี่แล้วน้องอัดก็ report
ไม่น่าไม่เอาหน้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 า
เอ้าไอ้กาย
กายไม่สีเลย
พี่เอ๋ยอีกแล้ว
เพื่อนเปลี่ยนสีแล้วไม่ใช่หรอ
ทุกคนครับทุกคนครับ
เจอที่ไหน
ขอพูดก่อนขอพูดก่อน มีอะไรจะสารภาพไหมครับ
พี่ลี่เหรอ
ขากล้องเลยครับพี่ลี่พี่ลี่ทำไมทำกับพี่เอ๋ยอย่างนี้ ทำไมทำกับพี่เอ๋ยอย่างนี้ พี่ลี่
ไม่ใช่
โอ้โห ตัวขาวชุดขาวมาเลยคากล้องจะจัด
พี่ก็คงเป็น impostor ที่แบบว่าไม่ไม่ได้ดูกล้องหรอกมั้งใช่ไหม
อืม
ไม่
เมื่อกี้
ไม่ใช่เจมส์เหรอ
เมื่อกี้พี่เอ๋ยกำลังยืนทำ quest อยู่ตรงเสาเลยแล้วก็แทรปคากล้อง
เสากายเหรอ
ใช่เสาพี่กายด้วย
มึงเล่นเล่นละครเก่งว่ะเล่นละครเก่งว่ะอัดสุดยอด
ใช่เป็นลูกศิษย์พี่ลี่ไง
อย่าอย่าอย่า
คราวก่อน
พี่ลี่
ก่อนพี่
อย่าวนกู
พี่ลี่เชียร์อัดสักครั้ง
โอ้มึงเป็นตลอดอะอัด
เออว่ะแล้ว
ขอ
จะได้ไงมาดูกล้องวะ
ใช่
ดูจริงๆ
มันจะได้ไงอยู่ผมบอกผมดูกล้องปุ๊บปั๊บ
ไปขึ้นจริง
มันเป็นกล้องถ่ายทอดสดจริงหรือเปล่า
ๆเอออาจจะเป็นย้อนหลังก็ได้นะ
ใคร
ฮัลโหลใครยังอยู่บ้าง ฮัลโหล
จากลางสังหรณ์ของผมนะว่าที่มันไม่เกิดศพขึ้นเนี่ย
น่าจะเพราะว่า
มันต้องเป็นหนึ่งในคนที่ เอ เอฟ เค หรือคนที่เฝ้า เอ เอฟ เค อย่างแน่นอน
ไม่จริงไม่จริง
ใครใครเฝ้าบ้างใครเฝ้าอ่ะ
เอามาแล้วเหรอ
หนูอยู่กับพี่ลาปิสตลอดไป
ใช่แล้วมันไม่มีเหตุการณ์ในการฆ่ากันเกิดขึ้นเลย
เพราะว่าฆาตกรรู้ไงว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ทีนี้ก็เลยแบบเอาข้อมูลเนี้ยมาอ้าง เพื่อที่จะไม่ฆ่าคนอื่นเขาพี่เอฟนั่นแหละคือคนร้าย
แพทยิ้มมุมปากพี่เอกว่าไงพี่เอก
แต่พี่ลงไปเอาแก๊ป
ใช่อัดแน่นอนอัดแน่นอน
แก๊ปที่พี่สั่ง
ใช่พี่เอกอัดเนี่ยนัวพี่ลี่เลยเมื่อกี้
อันนี้คือ
เออเหลือสอง quest จะเสร็จแล้ว
คือเท่าที่รู้
แบบแบบพี่โปเต้นัวผิดปกตินะพี่โปเต้เป็นหรือปะ
ใช่
แค่ตอนไฟดับอะเต้นมาจาก
เฮ้ยเจมส์แล้วทำไมเราโดนวะเนี่ย
แต่ทำไมไม่เห็นมีคนโหวตอาร์ตเลยบิ๊ก
อุตส่าห์จับคนร้ายให้จะโหวตอัดต่อไปเล่าโอ้
จับคนร้าย
อย่าบอกนะอืม
เอ็ม ซี Corner
แพทเจอความจริง
อะไรพี่
แพททำเป็นไม่เห็นแพท
เห็นอะไร
พี่เดินตามแพทกับเจมมาตั้งนาน
หนูเดินตามคอจอตลอดไปไง
จังหวะที่ห้อง weapon อยู่เปิดเข้าไป
หนูอยู่ด้วยเหรอ
ยืนทับน้องไก่เจมอยู่ เปิดประตูเข้าไปที่คือเห็นพี่เอกอยู่กับศพตัวต่อตัว
อ่าพี่เอกอยู่หน้าห้องไหมเหรอ
เข้ามาด้วยแล้วเราก็ยืน
อ้างอ้าง
สาม
แอบอ้างหนูอยู่กับพี่ลาปิตลอดไป
ยืน มองศพ
พี่
แพทเป็นบ้าไปแล้วทุกคน
ไม่ใช่แล้ว
ป้าพี่เอกอยู่หน้าห้องไม่ได้อยู่ในห้องไม่ใช่เหรอ
พี่เอกเพิ่งเดินออกไปไงเพราะว่าข้างในมันมีศพเรายืนคุยกันตั้งนานกว่าจะ report
ลืมเปิดไมค์เหรอ คือใช่พี่อยู่นะอยู่นะห้องตามที่อาร์ตบอกเลย
เราอยากให้แพทเลี้ยงผี
ฉันไม่ได้เลี้ยงพี่ลาปิดเลย
ล้างผีแล้ววะไม่บอกว่าเลี้ยงผีเนี่ยอาร์ตก็ต้องเลี้ยงพี่ด้วยดิไม่ใช่ซึ่งอาร์ตไม่เลี้ยงพี่อยู่แล้ว
หาว่าแพทเลี้ยงพี่ลาปิดเหรอไม่จริงอ่ะ
แล้วอาร์ตบอกว่าอาร์ตบอกว่าพี่อยู่พี่อยู่หน้าห้องแล้วศพมันอยู่ข้างในแล้วเอฟอยู่ข้างใน
ใช่
มันคืออะไรเอฟ
พี่ผมยืนผมแพทพี่ยืนดูศพ
เมื่อกี้อาร์ตออกมาจากห้อง
เกือบนาที
อาร์ตออกมาจากไวท์โท
ไม่อยู่ไม่อยู่
ใช่
หนูไม่อยู่ตรงนั้นเลยหนูอยู่กับพี่เจมส์ลาปิดตลอด
พี่เอสเชื่อผมเลย
พี่เอส
เต้อาร์ต
พูดความจริง
โอ้เออสวยสวยสวย
ไม่
<sighs>
เราเป็นเอก
พี่เอก
พี่เอก
ตั้งนานพอเปิดไมค์ปุ๊บโดนโหวต
ตลอดเวลา
เป็นดิ
พี่เอกเป็นดิยืนรอมอบตัวอยู่หน้าห้องกับพี่เอกอะ
พยายามสุดความสามารถ
พี่ลี่เหรอ
น้องพยายามอย่างสุดซึ้ง
พี่เอก
จะไม่ให้พี่โดนโหวตแต่ไม่มันเป็นไม่เป็นผลพี่หนูพยายาม
พี่เอกยืนมอบตัวอยู่หน้าห้อง
อัดพี่สพี่ขอโทษ
พี่ลี่เราไปสแกนกัน
มึงรู้มี quest สแกนเลยเหรอวะเนี่ย
ว่าไง
เอ๊ะ
สแกนพี่สแกน
เดินเดินกันอยู่พอพอเจอหน้าปุ๊บเจอหน้าปุ๊บนิ้วนิ้วกระตุกเลย
อะแปร
กระตุกเลย
อะแปร
โอ้ my god พี่อารีฟรี
ผมไม่เชื่อพี่เอก
my god
ผมไม่เชื่อพี่เอกตั้งแต่เกาคอแล้วพี่เอกอะ
จริงจริงจริง
เชื่อเชื่อเชื่อเจ็บเชื่อพี่เอก
คือแบบ
อย่าไปเชื่อพี่เอกตั้งแต่เกาคอ
คือ
พี่เอสหิวเลือดเหรอ
ไอ้ฟินไม่ได้คอจอเลย
พี่เอสหิวเลือด
เชื่อพี่เอกแล้ว
ผมว่าพี่เอกเกาคอพี่เอกเกาไทยทอย
บอกก่อนบอกไว้ก่อน
ไขแล้ว
ทำไมคนลุกยังเลย
ไม่ได้ขายเฮ้ย
ไข
เอสกำลังช่วยอลิฟีน
ว่าพี่เอส
ได้
ผมไม่ได้
ผมโหวตเอสแล้วครับผม
โอ้ย
อ่ะ skip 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 skip
โหวตพี่เอกโหวตพี่เอก
ไป skip skip skip
พี่เอกเกาท้ายทอย
เรียนค่าเกมที่แล้ว
เอฟ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บอกเลยเอฟเป็น
แต่น้องแพทไม่พูดอ่ะ
เออ
โอ้ย
จำไว้เลย
รอดรอดขอบคุณพี่เอก
จำไว้เลยนะถ้าถ้าผมตายเมื่อไหร่
อร่อยมากพี่โปเต้อร่อยมาก
เล็งสองคนนี้เมื่อไหร่เล็งสองคนนี้เมื่อไหร่
เจมส์ไปไหนแล้วเนี่ยเจมส์
ใครเปิดไมค์วะเนี่ย
เดี๋ยว
พี่ลี่อะไรเนี่ย
ลืมดูไหม
จะพีคมากถ้าถ้าโผล่มาแล้วเจมตาย
เอาเดี๋ยวไอ้ไอ้คู่สแกนผมตายไปแล้วเหรอไอ้ไอ้กวางเนี่ย
ยังอยู่พี่ยังอยู่
ไม่ไอ้
พี่ปฏิ
กวางตัวนึงอันนี้คือสแกนกับผมแล้วแล้วไม่ไม่ยอมพูดไว้ก่อนตายด้วยนะ
ตกพีเอฟอยู่ตกไวโต้
อัดคืออันนี้ double kill หรือเปล่าหรือว่าศพเดียว
ไม่พี่เอกเดี๋ยวเดินมาเลย
อัดอัดเจอศพเนี่ย
ไม่เห็น
เจอสองศพหรือเปล่า
ไม่เห็นเห็นแต่ศพพีเอฟคนเดียว
อัดอัดอัดกดผิดหรือเปล่าแบบ
ไม่ไม่
ไม่เพิ่งเดินขึ้นมาพี่เอก
แต่เมื่อกี้ได้ยินเสียง impostor พูดนะ
ใช่ใช่
เขากำลังล่าคน
อ๋อเหมือนเหมือน
สีส้ม
เขาบอกว่าเจมส์อยู่ไหน
ใช่ใช่ใช่
อ๋อพี่ลี่นี่เอง
แล้ว
เดี๋ยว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 
หมวกของพี่เอสแบบเปื้อนเลือดของไอ้ส้มตำอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้าทำไมเป็นพี่เจมส์อ่ะ
เจอสองศพ
ขอเดาว่าห้องต้นไม้ถูกไหมชึกเลยแบบแวบๆเลยมีคนฆ่ากันสองสองศพ
เมื่อกี้มากับใครบ้างเมื่อกี้มากับอาร์ต
อาร์ต
อ้าว
อาร์ตเอส
อืมใช่
เอ้าเว้นไม่ได้อยู่
แต่ตอนนี้อยู่คอมมูนะ
ใครก่อนดีพี่เอก
อะไรเนี่ย
Let's go
โอ้อาร์ตเอส
ไม่ใช่อาร์ตอยู่คอมมู
เดี๋ยวเมื่อกี้เมื่อกี้อาร์ตอยู่ตรงออกมาจากแถวซ่อมไฟปะ
ไม่อาร์ตอยู่คอมมูแล้ว
ใช่หรอ
เออ
คอมมูคอมมูอีกแล้วเหรอ
ลาก่อนไอ้ตูดสมนา
ฮ่าสบายใจจังเว้ย
อ้าวอัดมันอยู่ห้องคอมมู
อัดยังอยู่คอมมูอยู่หรือเปล่า
เออ
คอมมู
คอมมูคอมมู
คอมมูใช่ไหม
อืมใช่
คอมมู
คือคือเลี้ยวลงมาเจออัดแบบหัวก็เลยแบบโยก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 
โยกโยก
หมับเลย
ขาดหนึ่งนาทีขาดหนึ่งนาที
ไปไปกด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 
ทันทัน
แถมแถม
แถมแถม
ปิดแป๊บหมดเวลาปิด
ด้วยความสัตย์จริงเจมไม่ได้ค่ะ
พี่ตายสามสองวิอ่ะพี่ตายสองวิแล้วเจมส์ report เลย
เจมเก่าเจมจะเดินตามพี่เอสแล้วแล้วไฟดับแล้วพี่เอสก็ตายเลย
ฟีนไม่ได้เล่นเลยดูดิ
เจมกะจะดูแล
ทำไมใจร้ายอย่างนี้
ไม่แล้ว
สองวิเท่านั้นนะ
ไปดูแลกันซะเลยเจมส์คอนเนอร์นี่แน่
เฮ้ยเดี๋ยวไม่ใช่กู
อ้าวพี่บอกช้าจัง
กูสั่นนั่งชิวๆแล้วเนี่ย
พี่เอ๋ย
เจอกันพี่เจมส์คอนเนอร์
ดูแลเจม
ไม่คือพี่ไม่มีมูลอะไรเลยอันนี้
ไอเจมมันใส่หมวก
เมื่อกี้
ตาสุดท้าย
เราเป็น killer
เลยเจมอ่ะ
อยู่ใกล้ๆพี่เอ๋ย
ไม่แต่ไม่ได้เป็นพี่ช่วยผมด้วยพี่
เจม
ใช่ใช่เห็น
แปดสิบสองจุดห้า
พี่เอ๋ยออกไปแล้ว
ใช่
พูดอะไรหน่อยพี่พูดอะไร
พี่บอกว่าใช่เลยดูสิพี่
ใช่เจมเจมส์ลาปิดใช่
นัวดู
ไม่
ไม่ใช่ผม
ไม่ใช่เจมเจม
ฟันเฟิร์ม
พี่ลิ
นายจะต้องเล่นเกมแบบเอฟคู่
ไม่
ใครโหวตลาปิดมาหน้า
ผมโหวตพี่เอก
โหวตตัวเอง
เจอที่ไหนอ่ะ
โม
อีกแล้วเหรอ
เขาพูดอีกแล้วเหรอ
จริงคอมมูในนั้นมี
เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อัด
พี่พี่เอ๋ยพี่พี่เอ๋ยไม่แปลกใจเลยเหรอโปเต้ตายอ่ะ
เออว่า
อ้าว
ตอนแรก
ตกใจทันที
ว่าคนอื่นตาย
ตกใจทันทีเลยเหรอพี่เอ๋ย
เราเดินมาด้วยกัน
ใช่พี่เอ๋ยอยู่กับโปเต้ล่าสุด
เดี๋ยวเดี๋ยวมาแตะตามตามมาแตะมือกับเอกไงเมื่อกี้
แต่พี่เอ๋ยก็เลยฆ่าผมไม่ได้เพราะพี่เอ๋ยฆ่าโปเต้ไปอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ได้ฆ่าไม่ได้ฆ่ามีมีใครอยู่ตรงกล้องเปล่า
ไม่มีแต่ในคอมมูมีพี่ลี่หนึ่งคน
แล้วแล้วแพทอยู่ไหน
อืม
อยู่ที่สแกนพี่
เอางี้
ยืนนะ
ลี่มีข้อมูลไม่รู้ใครจะฟังไม่ฟังแต่พี่เอกโหวตไปแล้วแหละคงฟังไม่ได้แล้วแหละคือผมกับเจมส์น่ะเจอศพบราวนี่น้องเอฟอยู่ห้อง commu คือผมก็ไปดูมีอัดมีผมมีเจมส์มีอัดผมกำลังคิดอยู่กับเจมส์ว่าจะ report ศพดีหรือไม่น้องอัดก็เข้ามาก็มองไปศพเป็นคนสามคนแล้วน้องอัดก็ปาดน้องเจมส์ตายต่อหน้าพี่ลี่แล้วน้องอัดก็ report
ไม่ใช่ว่าเห็นอัดเดินเข้ามาก็เลยปาดพี่ลี่เอ้ยพี่ลี่ก็เลยปาดพี่เจมส์หรอ
ไม่นะ
ไม่
killer เหลือสองเหรอพี่
เหลือสอง
ใช่เหลือสอง
เหลือผ่ายแล้ว
หายแล้ว
Yeah nice nice bro
ทำไมไม่นัดกันก่อน
ไว้ใจ
Nice bro
ก็รู้ว่าก็รู้ว่าผมโหวตพี่เอ๋ยไปแล้วทำไมไม่โหวตพี่เอ๋ยกัน
ไม่บอกอ่ะพี่เอกไม่ได้บอก
แต่ไม่ได้สงสัยอัดเลยล่ะ
พี่เอ๋ย
พี่พี่ลีต่อให้เจมตายไปแล้วจะ
พี่เอ๋ยครับโปเต้